สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
การทำใจจากรักที่เพิ่งจบลงนั้นเป็นเรื่องค่อนข้างยาก และการคิดหาวิธีแก้เผ็ด แก้แค้น คนรักเก่าก็เป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงที่จิตใจดีอย่างคุณคุณก็ไม่ควรทำเช่นกัน แต่เพื่อทำให้ตัวเองก้าวผ่านสิ่งเก่าๆไปได้ง่ายขึ้น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีแก้แค้นแฟนเก่าแบบดูดีดูดีนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เป็นวิธีแก้แค้นอย่างมีระดับและดูดี เพื่อจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ใช้รูปร่างแก้แค้น หลังความสัมพันธ์พังลงก็อย่าปล่อยให้ร่างพังตามไปด้วยเด็ดขาด ควรดูแลใส่ใจรูปร่างหน้าตาของตัวเองให้ดูเป๊ะเวลาที่เขาเห็นคุณผ่านโซเชียลหรือผ่านการบอกเล่าของคนที่ได้พบเจอกับคุณ เขาจะได้รู้ว่าตัวเขาไม่ได้มีผลกับชีวิตคุณอีกต่อไปครับ ข้อที่ 2 อวดชีวิตดีผ่านโซเชียล สถานที่ไหนที่เคยอยากไปตั้งแต่ตอนที่ยังคบกับเขาแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปก็ถือโอกาสตอนที่หมดพันธะนี้ไปเที่ยวกินดื่มด่ำกับสถานที่ในฝันให้เต็มที่หน้าผมคอสตูมไปให้เป๊ะแล้วก็ถ่ายรูปอวดโซเชียลแบบรัวๆไปเลยครับอ้อแล้วก็อย่าใส่แคปชั่นอาลัยอาวรณ์หรือเหน็บแนมคนรักเก่าให้รกล่ะเพราะพื้นที่โซเชียลของคุณตอนนี้มีไว้เพื่ออวดชีวิตดีๆเท่านั้นครับข้อที่ 3 ทักทายเขาอย่างสดใส ถ้าบังเอิญต้องมาพบเจอกันอย่าได้ตีหน้าเศร้าเหงาน้ำตาคลอเบ้าใส่เขาเด็ดขาดครับรีบสวมหน้ากากนักร้องแจกยิ้มสวยๆทักทายเขาอย่างสดใสถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบเขาบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรและถ้าเขาถามกลับก็ตอบไปว่าคุณสบายดียังไงส่วนพวกคำพูดเจ็บแค้นที่ฝังแน่นอยู่ในหัวนี่รีบระเบิดทิ้งไปได้เลยครับอย่าหลุดมาให้เขารู้ว่าคุณยังเจ็บแค้นอย่างเด็ดขาดครับข้อที่ 4 ใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างเต็มที่ อย่าเอาแต่เก็บเนื้อเก็บตัวออกไปเที่ยวเล่นดินเนอร์กับเพื่อนสาวและ family บ้างให้เขาได้เห็นหรือได้ยินข่าวว่ามีคนเห็นคุณร่าเริงอยู่ที่นั่นที่นี่วิธีการนี้นอกจากจะช่วยให้เขารู้ว่าตัวเองไม่มีราคากับชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้วยังช่วยทำให้คุณสุขภาพจิตดีห่างไกลการเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วยครับข้อที่ 5 ดูแลฐานะการงานตัวเองให้ดี จะอวดให้เขาเห็นว่าชีวิตคุณดี อย่าเอาแต่อวดไลฟ์สไตล์เลิศหรูผ่านโซเชียล โดยที่การเงินการงานของตัวเองย่ำแย่หนี้สินรุงรัง แบบนี้ถือว่าหลุดโป๊ะขั้นร้ายแรง ควรทำตัวเองให้ดี ขยันตั้งใจทำงาน เก็บหอมรอมริบทำให้ตัวเองมั่นคง และเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานและชีวิตแค่นี้ก็พอที่จะทำให้เขาเงิบไปได้แบบเบาๆแล้วล่ะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 วิธีแก้แค้นแฟนเก่า แบบดูดีดูดี จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ไม่ใช่แค่คนที่เพิ่งอกหักทำเท่านั้น คนที่ยังไม่มีแฟนก็ควรทำให้ได้ เพราะดีต่อชีวิตของคุณทั้งหมด แค่ข้ามเรื่องของการจงใจอวดไปบ้าง ก็จะช่วยลดความเจ้าคิดเจ้าแค้นได้เยอะเหมือนกันนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ